สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมดดำ คชาภาประกาศข่าวดีอัปเดตอาการณวัฒน์คุมเชื้อได้แล้วยังคงเป็นประเด็นที่ทางด้านชาวเน็ตคอยติดตามอยู่ตลอดสำหรับอาการป่วยของเจ้าพ่อเวทีนางงามอย่างณวัฒน์ อิสรไกรศีลที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์รูปภาพของตนเองนอนกอดถังออกซิเจนพร้อมกับมีสายที่จมูกพร้อมข้อความว่าค่าตัวเลขต่างๆไม่ค่อยดีมีเชื้อบางส่วนลงปอดกำลังเปลี่ยนแผนการรักษามีออกซิเจนตรวจเลือดเอ็กซเรย์ทุกวันอยู่ช่วงเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ขอบคุณทุกกำลังใจครับซึ่งก็ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ซึ่งล่าสุดทางด้านของมดดำ คชาภาได้ออกมาอัปเดตอาการของณวัฒน์ อิสรไกรศีลผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่เอาไว้ว่าตอนนี้ก็คงต้องนอนอยู่บนเตียงนิ่งๆแต่มีข่าวดีคือคุมเชื้อได้แล้วว่าอยู่ตรงไหนเอ็กซเรย์เจาะเลือดพร้อมกับให้ออกซิเจนแรงดันสูงทางนี้คุณหมอแจ้งว่าให้รอดูอาการอีก5วันมีเซอร์ไพรส์แน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ